สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ขอแนะนำช่องใหม่นะครับ ท้องนาบ้านเรานะครับ ชื่อช่องนะครับ สำหรับช่องนี้ก็นะจะได้ มานำเสนอเกี่ยวกับ ธรรมชาตินะครับ ตามทุ่งนา นะครับ ซึ่งเป็นที่นาแปลงเล็กๆนะครับ แปลงหนึ่งนะครับ ตอนนี้สภาพก็โดยรวมก็ ยังรกนะครับ รกร้างนะครับ ก็จะขอแนะนำนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดู นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ค่อยๆปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนแปลง นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันเป็น สถานที่ นะครับ ให้มันเป็นสถานที่เกี่ยวกับ เกษตรแบบผสมผสานนะครับ ที่น่าอยู่ นะที่น่าดู ที่น่าชมนะครับ ซึ่งก็คง ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมก็จะ ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสระนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ นะครับ ที่ยังรกอยู่นะครับ นะอันนี้ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ค่อยๆนะครับ ปรับปรุงนะครับอาจต้องใช้เวลา นะครับ เป็นปีนะครับเป็นปี ก็จะถ่ายอัปเดตนะครับ ให้ดู ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็จะขอแนะนำที่ก่อนนะครับ ที่ก่อน นะเพิ่งเข้ามาทำนะครับ มาลองใช้นะ YouTube นะครับ ว่า นะ เขาทำกันยังไงก็เป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อที่จะ เป็นวิดีโอเริ่มต้นนะครับของช่อง นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับ อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับรกๆนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเล้าไก่นะครับ มีไก่อยู่นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พอได้เลี้ยง ให้มันหากินนะครับ ตามธรรมชาติ นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก่อนที่จะเริ่มทำนะครับ ก็รกนะครับ หญ้า นะครับเต็มไปด้วยหญ้านี่ปู มีปูมาด้วยนะครับเป็นหน้าฝนนะครับ วันนี้ก็วันที่10 ตุลาคม 2563 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ นะครับเอาไว้สูบน้ำจากสระนะครับลงไปตาม แปลงเกษตรนะครับ ก็ใส่ขึ้นแท้งด้วยนะครับ ยังไม่มีไฟฟ้าเดินเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาที่นั่งเล่นนะครับ ก็ผุพังนะครับตอนนี้ผุพังแล้ว ก็มีโครงการว่าจะทำนะครับปรับปรุงนะครับให้มันดีให้มันแข็งแรงกว่านี้นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ เดินมานะครับ ข้างหลังก็จะเป็น นาแปลงเล็กๆนะครับข้างหลังนะครับ ครับอันนี้รกมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงเอาแค่นี้ก่อนนะครับ และเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการปรับปรุงค่อย เพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับ